สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เดือนแห่งวันแม่นะคะ ก็ใกล้จะถึงวันแม่แล้ว วันนี้พี่เก๋นะคะ จากเพจบัญชีบัญชีนะคะ ก็จะมาคุยเกี่ยวกับ ภาษี e-service นะคะ ซึ่งก็จะเริ่มใช้ในวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2564 นี้นะคะ ซึ่ง ผู้ที่จะเข้าข่ายถูกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม หากกฎหมาย e-service บังคับใช้นะคะ ก็จะเช่นแพลตฟอร์มโฆษณา ก็จะมี Facebook Google แพลตฟอร์ม ความบันเทิงนะคะ ก็จะมี Netflix YouTube Spotify นะคะ แพลตฟอร์มการจองที่พักการเดินทางก็จะมี Agoda Booking นะคะ แพลตฟอร์มแอปพลิเคชันก็จะมี PlayStore AppStore นะคะ ถามว่าทำไม จึงมีภาษี e-service ใช่ไหมคะ กรมสรรพากรได้ร่างกฎหมาย ใช้ชื่อว่า e-business เพื่อจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ จากผู้ประกอบการออนไลน์ต่างชาติ ที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีเข้ามาทำการ ค้าขายในประเทศไทยนะคะทำรายได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ แต่ไม่ต้องมีภาระภาษีโดย ไม่ต้องมีสำนักงานจัดตั้งในรูปแบบบริษัท หรือในบางกรณีนะคะไม่มีแม้แต่ มีการว่าจ้างพนักงานชาวไทยโดยส่วนใหญ่ประกอบ การผ่านสำนักงานภูมิภาคในสิงคโปร์นะคะ ซึ่ง อย่างเช่น Facebook นะคะเขาก็มีรายได้ที่เยอะมากจากอะไรคะจากที่ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ใช่ไหมคะก็ยิง ad ต่างๆ นานาบางรายนะคะแบบยิงกันเดือนเป็นล้านอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแต่ เขาไม่ต้องเสียภาษีอะไรในประเทศไทยเลยนะคะ แต่ผู้ที่ใช้บริการในประเทศไทยต้องมีภาระภาษีในการยื่นภพ36แล้วก็นำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มแทนผู้ประกอบการต่างชาตินะคะ เพราะฉะนั้น ก็อาจจะมีบางรายที่ได้ยื่น บางรายที่ไม่ได้ยื่นนะคะ แต่ที่ถูกต้องก็คือทุกคนที่ใช้บริการจะต้องมีหน้าที่ยื่นภพ36นะคะ แม้ว่าเราจะเป็นกิจการที่ เข้าระบบภาษีมูลค่าเพิ่มหรือไม่เข้าก็ตามนะคะ ทีนี้พี่เก๋ก็จะมาขอเตือนก็คือว่า สำหรับ บุคคลธรรมดาหรือว่านิติบุคคลที่ ไม่ได้เข้าระบบภาษีมูลค่าเพิ่มใช่ไหมคะ อันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะ แต่เวลาที่คุณจ่ายตังค์ต่อไปคุณก็จะ มีค่าบริการที่บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% เพิ่มขึ้นมานะคะค่าใช้จ่ายคุณก็จะเพิ่มขึ้น แต่สำหรับบริษัทที่ เป็นเข้าระบบภาษีมูลค่าเพิ่มใช่ไหมคะคุณก็จะต้องมีหน้าที่ ไปแจ้งนะคะ ในแพลตฟอร์มต่างๆว่าคุณเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องมีหน้าที่ยื่นภพ36ต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้น จริงๆอีกข้อหนึ่งที่พี่เก๋คิดได้ก็คือว่าพอ แพลตฟอร์มต่างๆเหล่านี้ส่งข้อมูลกับสรรพากรใช่ไหมคะทีนี้ สรรพากรก็จะมีข้อมูลนะคะว่า ผู้ประกอบการท่านใดยิง ad เยอะนะคะแต่รายได้นี่ยื่นน้อยนิดเนี่ยก็อาจจะเป็นที่น่าสงสัยได้นะคะ ก็อาจจะต้องไปเช็ค ดีๆนะคะว่าเรายิง ad เยอะ แล้วรายได้ของเราที่เรายื่นเสียภาษีไปสอดคล้องกันหรือไม่นะคะ ก็อย่าลืมนะคะก็จะเริ่มใช้1กันยายน2564นี้นะคะก็เหลืออีกไม่กี่สัปดาห์แล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปเตรียมตัวกันนะคะใน ภาระภาษีที่จะเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าคนที่เอาแวตภาษีซื้อมาเคลมได้ก็อย่าลืมไปแจ้ง กับผู้ประกอบการต่างชาติเหล่านั้นนะคะ ทีนี้ ก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ช่อง YouTube บัญชีบัญชีเพจบัญชีบัญชีนะคะแล้วก็ทุกช่องทางบัญชีบัญชีนะคะวันนี้พี่เก๋ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนอนหลับฝันดีนะคะ